มณีแห่งปัญญาคาถาชีวิตยกกำลังสอง ว.วชิระเมธี การได้เกิดมาเป็นมนุษย์คือโชคดีสูงสุดที่หลายคนมองข้าม พระพุทธองค์ตรัสว่าสิ่งที่เป็นไปได้ยากในโลกนี้มีอยู่4อย่างนั่นคือ 1. ยากเหลือแสนกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ 2. ยากเหลือแสนกว่าจะดำรงชีวิตรอด 3. ยากเหลือแสนกว่าจะได้ฟังสัจธรรม 4. ยากเหลือแสนกว่าพระพุทธองค์จะเสด็จอุบัติ การได้เกิดมาเป็นคนกับเขาชาติหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ครั้นได้เกิดมาแล้วจะสร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ กว่าที่พระพุทธเจ้าสักพระองค์หนึ่งจะเสด็จอุบัติขึ้นมา เผยแผ่สัจธรรมก็เป็นเวลานานเหลือแสนหลายกัปหลายกัลป์ ครั้นอยู่ในยุคสมัยแห่งพุทธกาลแล้ว จะมีโอกาสได้ฟังพระธรรมคำสอนที่เป็นแก่นแท้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีก เพราะทุกยุคทุกสมัยย่อมมีสัทธรรมปฏิรูป หรือธรรมเทียม จากผู้รู้จริงบ้างไม่รู้จริงบ้างเผยแผ่คละเคล้าปะปนกันไป หากไม่มีสติปัญญาจริงๆ ก็ยากที่จะเข้าถึงแก่นธรรม อันเป็นเนื้อแท้ที่พระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้ ดังนั้นหากใครได้เกิดมาเป็นคนกับเขาชาติหนึ่ง ก็นับว่าเป็นโชคดีของชีวิต เมื่อมีโชคดีถึงเพียงนี้แล้วก็ควรใช้ชีวิตนี้เพื่อต่อยอดความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนถึงที่สุดแห่งความดีคือพระนิพพาน